พบมาเรื่องเหนือเมื่อน,น้ำบาลอทานทานขาเล่าดังน้ำไหลไปหลากมาทาั้งมุนม่นหมตนยชน เข้าสู่รายการหักสองนอกสำเนียบสารการเมืองเชิงบริหาการข่าวสารสุดสัปดาห์นะครับเราเริ่มด้วยเพลงป่าเหนือเนื่องจากวันนี้ป่าไม้แล้วก็หลายแหล่งที่เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารก็อยู่ในภาวะที่มีผู้เข้าไปทำลายแล้วก็หาประโยชน์จากป่าไม้มากซึ่งวันนี้ก็จะมีบางท่านที่จะมาช่วยในการให้ข้อมูล ตัวนี้ท่านเชยวัดได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วใช่ไหมครับข้อมูลมาถึงผมมันด้วยความเป็นห่วงว่าป่าเหนือมันจะหมดครับเพราะว่าวันนี้นี่มันมีขบวนการบุกลุกแล้วหน้าด้านในขนาดออกเป็นเอกสารสิทธิ <c oughs> เพื่อครอบครองพื้นที่ป่าครับสถานการณ์หน้าเป็นห่วงมากเราพูดถึงป่าเนี่ยในเมืองไทยตั้งแต่ผมเป็นเด็กมันต้องมีมีป่าเดียวแหละที่เป็นเนื้อร้องได้ก็คือป่าเหนือนะครับ แต่วันนี้อาการน่าเป็นห่วงไม่ต้องพูดถึงป่าอีสานป่าใต้ก็อยู่ในฐานะที่ไม่มีสถานการณ์ที่จะยันอยู่เลยกระบวนการบุกรุกเกิดขึ้นตลอดมันก็เป็นภารกิจที่ทางหน่วยงานก่อยความมั่นคงโดยเฉพาะกรมนอนเนียเห็นถึงความสําคัญที่อยากจะดึงสถานการณ์ขึ้นมาในสถานการณ์ที่อยู่ในขั้นยันและควบคุมได้ มันก็เลยมีการสนที่กาลังกงลางระหว่างส่วนราชการโดยครมนร่วมกับส่วนราชการอื่นเนี่ยเรื่องมันเกิดขึ้นที่ภาคเหนือตรงนี้ก็ที่ท้องที่ตําบลท่าไม้อําเภอผ่านกระต่ายจังหวัดกําแพงเพชรครับผ่านกระต่ายนี่ประมาณสักตอนผมจบใหม่ๆเมื่อประมาณ30ปีที่แล้วมันเป็นป่าหมดเลยนะแล้วก็หน่วยงานก่อสร้างทางของกรมทางหลวงเข้าไปโดยสร้างเองเนี่ยตั้ง แคมที่ผ่านกระต่ายผมไปกินเหล้าที่นั่นครับเข้าไปผ่านกระต่ายก็สัมผัสได้เลยว่าเหมือนเหมือนเข้าไปเขาใหญ่อ่ะ,อะมันเย็นแล้วมันเปลี่ยนแปลงแล้วกินเหล้ายัางไงก็ไม่เมาในะ่านกระต่ายเนี่ยมันต่อพิจิตต่อพิษณุโลกนะครับได้มีขบวนการบุกลุกออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบในการครอบครองพื้นที่ป่าสงวนในท้องที่ตำบลท่าไม้อำเภอพานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร แล้วก็กองอ ets, ํานวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกําแพงเพชรร่วมกับหน่วยงานป่าไม้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเข้าดําเนินการยึดจับกลุ่มในวันที่30มีนาคม2555ครับ30มีมนาคมนี่เกี่ยวข้องกับพื้นที่298ไร่2องาน98ตารางวากาศักดิยาเลย แล้วก็เมื่อมีการจับกลุ่มได้เรียบร้อยโดยหน่วยป้องกันรักษาป่ากอพอที่6วงเล็บน้ำน้ำดิบมะพร้าวได้ทำหนังสือสอบถามความคืบหน้าของคดีไปยังสถานีตำรวจภูทรผ่านกระต่ายถึง4ครั้งครับครั้งแรกก็2 7เมษายน2555ครั้งที่2 21สิงหา2555ครั้งที่3 8พฤศจิกา2555และครั้งสุดท้าย4มกราคม2556 ทวงถามข้ามปีจนถึงต้นปีวันที่4มกราคม2556นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นกับพื้นที่มีกระบวนการบุกลุกออกเอกสารโดยไม่ชอบเพื่อครอบครองพื้นที่ป่า296ไร่อีกคดีหนึ่งเหตุเกิดเมื่อ29มิถุนายน2555เหมือนกันกรมนจังหวัดกรณนาภาคภาคที่เท่าไหร่ล่ะ กเลนอที่เกี่ยวกับภาคที่3รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันที่2 9มิถุนายนตรวจยึดพื้นที่จำนวน136ไร่ครับหงาน136ไร่1งานก็เหตุทำนองเดียวกัน,นแล้วก็มีการทวงถามโดยหน่วยโดยหน่วยป้องกันร,รักษาป่าที่กพ .6 น้ำดิบมะพร้าวเนี่ยครั้งที่1ทวงที่ตำรวจพานกระต่ายเนี่ย ยีสิบเอ็ดสิงหาคมแปดพฤศจิกาสี่มกราเหมือนกันครับพอทวงครั้งสุดท้ายวันที่สี่มกราคมหลังจากทวงทั้งปีเนี่ยปรากฏว่าสถานีตำรวจพันกระต่ายตอบมาเมื่อวันที่แปดมกราคม2,556ันอตอบมาว่าไงรู้ไหมถึงมาต้องเอาเรื่องวันนี้มาคุยที่ช่องสิบสานี่ครับบอกว่าการสอบสวนทั้งสองกรีเสร็จสิ้นเรียบร้อย สรุปสำนวณการสอบสวนเห็นควรให้งดการสอบสวนเนื่องจากไม่ปรากฏว่ามีผู้ใดเป็นผู้กระทำความผิดพร้อมทั้งเส,เสนอผลการสอบสวนไปยังอัยการจังหวัดกำแพงเพชรแล้วท้งทั้งดินในการสอบสวนทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีการบันทึกปากคำของเจ้าหน้าที่ผู้จับกลุมหรือผู้เกี่ยวข้องเลยครับแล้วคุณว่าการดำเนินการสอบสวนอย่างนี้เนี่ยมันเป็นยังไงล่ะ ผิดประมวลกฎหมายยามาตรา200รมีโทษจำคุกห้าิปีครับนี่ครับและมัน <c oughs> บอกเลยเลยว่าการกระทําของกระบวนการนี้ในสองพื้นที่ที่จังหวัดกําแพงเพชรครั้งนี้2องร้ยบหกไร่แปลงหนึ่งร้อยสาสบหกไร่เป็นหนึ่งบุกเข้าไปในป่าเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลธรรมดาไหมล่ะครับฉะนั้นในเรื่องเหล่านี้ผมคิดว่ามันควรจะต้องเป็นเรื่องที่สังคมจะต้องรับรู้ร่วมกัน เพราะสังคมเนี่ยมันออกไปในแนวโน้มอย่างมากว่าห่วงป่าจะหมดจากแผ่นดินไทยแต่วันนี้ถ้าเราไม่เอาเรื่องนี้มาพูดเลยเนี่ยคุณว่าหมดไหมก็ไปจับมาหมดกรมนร่วมด้วยกรมนนี่ด้านความมันคงนะทั้งกรมนภาคที่สามกรมจังหวัดแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประจัก์พยานเยอะแยะไปหมดอะตำรวจกล้าปิดสำนวนว่า ไม่มีผู้กระทําความผิดตอนนี้มันุรีเลยตอนนี้มันยุคสมัยรัฐตํารวจนี่แต่แก่งกะจารลบบุรีไอ้เพชรบุรีมันกระจายไปแล้วนะกระเจิงกระจายแล้วเนอ่าฉะนั้นก็อยากจะให้ท่านรองผออรกมนอรนจังหวัดพิจิตรรองผอใช่ไหมท่านเป็นรองผอรองผู้วยการอจังหวัดเพชรกําแพงเพชรรองผู้วยการครับกําแพงเพชรนะครับพันเอกโอรานหาน สุรพานนท์ซึ่งเวลานี้อยู่ในสาย ok. ต้องรบกวนท่านครับ <c oughs> uh, สวัสดีครับท่านพันเอกโอลานครับครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับครับคือตอนนี้ตอนนี้มีการพูดถึงเรื่องการทําลายป่าบุกยึดครอบครองพื้นที่โดยมิชอบซึ <c oughs> ่งท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ได้พูดคุยเรียนพี่น้องประชาชนสถานการณ์จริงเป็นยังไงครับเรื่องนี้เนี่ยจริงๆนั้นแต่ประชาชนในพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่นะครถ้าทราบ พอทราบเรื่องดีนะครับ,รบว่าพื้นที่อย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยภาระต่ายเนี่ยมันมีปา่าป่าสมุนซึ่งเป็นป่าที่ท่านบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นป่าที่สมบูรณ์จริงๆครับ,รบ่มีเป็นจํานวนถึงสองแสนกว่าไร่ในป่าแม่ละกาแล้วก็ป่าเขาเขียวเขาสว่างอีกเกือ 2, บสอนนงแสนไร่นะครับตอนนี้หลังในระยะหลังๆมาเนี่ยนะครับป่าตรงนั้นเนี่ยถูกบุกรุกไป ไปมากจนราชดรเนี่ยทนไม่ได้นะครับทนไม่ได้ก็แจ้งมาที่กอรมน,นอความจริงเนี่ยเรื่องการตรวจสอบพื้นที่เนี่ยเร,รเราเราพบมีเล่ารอยมานานแล้วแล้วเราก็พยายามประสานเจ้าหน่วยในพื้นที่โดยเฉพาะป่าไมา้พื้นที่เนี่ยให้พยายามเข้าไปตรวจสอบไปบ่อยแต่เราก็ทราบว่าการตรวจสอบนั้นน่ะอาจจะพูดง่ายๆว่าอาจจะไม่เต็มที่ไม่จริงจังจนกระทั่งเนี่ย มีการบุกรุกมากขึ้นมากขึ้นเป็นร้อยร้อยไร่ที่ท่านได้พบข้อมูลเนี่ยแล้วรานเรก็ทนไม่ไหวอีกก็ร้องเรียนมาอีกเราก็ลงไปตรวจสอบแล้วก็พบจริงๆว่าไอ้การบุกรุกตรงเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้เลยว่าจะจะมีสิทธิ์ผู้ที่มีเอามาอ้างว่าบุกรุกเนี่ยมีเอกสารมีโชโนดมีหนังสือทำประโยชน,น์เราสามเนี่ยมาครบอบครองเพราะว่าพื้นที่นี้เนี่ยเป็นป่าจริงๆแล้วไม่เคยทำประโยชน์มาก่อน เราก็ไปตรวจสอบพื้นที่นี้าจากภาพถ่ายทางอากาศย้อนหลังร่วมกับเจ้าหน้าที่่ากไม้ในงาน่าไม้เนี่ยย้ยอนหลังไปแล้วครับตั้งแต่ปี98มาเรลยจนถึงปี45เนี่ยก็ไม่มีการทําประโยชน์แต่ว่ามันเกิดปีผู้ถึงที่เป็นกระบวนการเนี่ยเอาหนังสือรสสามเนี่ยมายื่นให้เจ้าหน้าที่ที่เข้าตรวจจับเนี่ยว่ามีเอกสารสิทธ นะครับ,รบอันนี้เอกสารจิตเนี่ยเราก็ไปตรวจสอบดูแล้วว่ามันเป็นหนังสือนอทสามที่ออกมาจากสองข้อหนึ่งตามกระบวนการออกนอทสามแต่พอไปดูที่สองข้อหนึ่งเนี่ยสองข้อหนึ่งที่ออกมาเนี่ยเลขที่ส,สองข้อหนึ่งเอ่ยหรือพื้นที่เนี่ยมันปรากฏว่าอยู่คนละตำบลอ,อยู่คนละหมู่บ้านครับเป็นพื้นที่ตำบลเดียวกัน <Ooh. S 2> แต่อยู่คนละหมู่บ้านพง่ายๆว่าเป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งเป็นสองข้อหนึ่งจากพื้นที่หนึ่งเอามาออกเป็นนอทสามนะ แล้วจากนอทสามนี่ก็เอามาสวมพื้นที่ตรงนี้มาอา้าวว่าเป็นนอทสามตรงนี้ป่าน,นี้ครับ,รบซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแล้วชาวบ้านก็ยอมรับไม่ได้ครับตรงนี้คือหลักฐานที่ชัดเจนมากก็คือการบุกรุกที่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ตรงกับหนังสือในนอทสามอันนี้ประการหนึ่งน,นะอีกประการหนึ่งนอทสสามที่ออกมาเนี่ยเราก็เชื่อว่าน่าจะไม่ชอบโดยกฎหมายเพราะ รนองขารนั้นมันออกมาจากสอข้อหนึ่งที่มีที่ไม่ชอบครับครับผมบอกเลยว่ามีที่ลดจากสอข้อหนึ่งเนี่ยจํานวนพื้นที่เนี่ยที่ทํากินจํานวนเท่านี้พอจะออกเป็นรองขารเนี่พื้นที่มันเพิ่มขึ้นกูแหีว่าที่ชาวบ้านเรียกว่าบวมครับจับส<า>อข้อหนึ่งมันบวมมาบวมมาแล้วก็เป็นหนองข้าศานะพระเป็นรนองข้าแล้วก็เอามาครอบของที่ตาะนรับครับเอกสารลักษณะเดียเท่าที่ทราบนะครับ ข้อมูลในพื้นที่เนี่ยมีจํานวนมากแต่ยังไม่ได้สแสดงออกมาครับเพราะฉะนั้นหากว่าเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเนี่ยปล่อยนะครับปล่อยไปแล้วเลยไม่สนใจแล้วเนี่ยจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่สองรายนี้ผมเชื่อว่าจะต้องมีอีกอะจะต้องมีการเอาร้อสามในพื้นที่อื่นเนี่ยมาครอบครองมาครอบพื้นที่ตา่างแล้วก็บุกรุกทําลายครับ <c oughs> ท่านท่านได้แจ้งเรื่องนี้กับทางเจ้าที่ตำรวจแล้วใช่ไหมครับครับผมผมร่วมกับเจาา้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยก็จะแจ้งความกล่าวหาดำเนินคดีนะครับแต่ผู้ที่อ้างตัวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เข้ามาดําเนินการเนี่ยปรากฏตัวครับเปิดเผยตัวเองว่าชื่ออะไรนะครับรับอํานาจมาจากใครที่อ้างเป็นเจ้าของที่ดินเขาแสดงตัวนะครับแต่แล้วก็ว่าเมื่อแสดงตัวแล้วก็ต้องนําไปพิสูจน์เพราะเราไม่เชื่อว่าที่ตรงนั้นเนี่ย คุณมีสิทธิ์ครอบครองได้จริงแล้วชาวบ้านเนี่ยผู้นำท้องถิ่นท้องที่ต่างๆเขาก็ยืนยันว่าไม่มีการทําประโยชน์ทากินมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครเคยเป็นเจ้าของหรือมีเอกสารสิทธิ์มาก่อนครับครับทีนี้เมื่อไปที่ตํารวจแล้วความจริงปรากฏโดยพี่น้องประชาชนก็ยืนยันแต่ตํารวจไม่ดําเนินการต่อเนี่ยตรงนี้ท่านเห็นว่ายังไงครับผมก็อรอรอดูว่าผู้กล่าวหาคือเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยซึ่นเป็นอ่ะ เจ้าของสำนวนหลักเนี่ยนะครับเป็นผู้กล่าวหาหลักเนี่ยอาจจะต้องใช้สิทธิ์นี้นี้โต้แย้งนะครับโต้แยง้งการสอบสวนว่าน่าจะต้องมีการทบทวนการสอบสวนใหม่เพราะหลักฐานที่เรามีอยู่นะครับพยานต่างๆที่มีอยู่นั้นเราเชื่อ,อได้ว่ามีการกระทําผิดจริง นะครับที่ผิดแน่ๆคือป่าถูกทําลายไปแล้วนี่ผิดแน่ๆจะบอกว่าไม่มีใครทำผิดเลยนี่คงเป็นไปไม่ได้เพราะป่าสองสามร้อยไร่เนี่ยรวมแล้วเนี่ยห้าร้อยไร่มันถูกทาลายไปแล้วนะครับล่งเปือ่นไปแล้วแล้วไม้ที่ถูกตัดเนี่ยเป็นจํานวนมากหลายร้อยท่อนก็ปรากฏอยู่อย่างนี้จะบอกว่าไม่มีใครทําผิดเลยคงเป็นไปไม่ได้นะครับก็จะต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยทําหนังสือโต้แย้งนะครับ ผลการสอบสวนของเจ้าหน้าทีนะ่ตำรวจต่อไปครับเราควรจะไปถึงระดับที่สูงขึ้นไหมครับกรณีที่ไปเจ้ากระทรวงบ้างอธิบดีกรมที่ดินก็ตามหรือ,อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อให้มาดูแลในสิ่งเหล่านี้เพิ่มเติมไหมครับผมคิดว่าจําเป็นครับ,รบเพราะว่า,าการทาแบบนี้เนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นขบวนการที่ใหญ่แน่นอนค,คิดว่าลาพังเจ้าหน้าที่ในระดับพื้นที่เนี่ย อาจจะลำบากนะครับอาจจะหนักใจในการดําเนินการต่อก็ควรจะให้หน่วยเหนือนะครับที่มีอำนาจแต่ละส่วนเนี่ยลงมาดูแลมากํากับดูแลแล้วก็มารับทราบครับซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมได้เรียนผ่านไปทางกรอลมน,อนแลแลโดยสูตรประสารการประปที่สี่เนี่ยให้ช่วยดูแลและติดตามด้วยและรวมทั้งที่กรอลมนภาคด้วยนะครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้แน่นอนครับในอนาคตจะต้องมีอีกแน่นอน นะครับไม่ใช่เฉเพาะแค่สองแปลสองไลายนี้นะครับเท่าที่ทราบเนี่ยมีอีกเป็นสิบลายครับปีจะต้องเกิดลักษณะนี้ครับนะครับ่รวมพื้นที่จริงๆมีสองแสนกว่าไร่ตอนนี้มีลักษณะเดียวกันเท่าที่ท่านตรวจพบนี่ประมาณสักกี่ไร่แล้วครับเพราะจากที่คดีมีประมาณ500ไล่แล้วนะ่ครับ ประเดี๋ยดกานจะใช้ชุดลาดตระเวนเราตรวจสอบจากการร้องเรียนนะครับ <c oughs> คือทางกรมอนเองไม่ทราบหรอกครับว่าเขตจริงๆเนี่ยของป่าไม้เนี่ยของอุทยานเนี่ยอยู่ตรงไหนแต่เราจะทราบกรณีที่ชาวบ้านร้องเรียนมาเพราะชาวบ้านยืนยันว่าตรงนี้เป็นที่ป่าเป็นที่เดิมทําไมถึงยืนยันเป็นที่ป่าเพราะว่าเวลาชาวบ้านเข้ามาทํากินเนี่ยจะถูกจับทันที <c oughs> นครับแต่ถ้าเราคือป่าไม้จับทันทีเพราะฉะนั้น เมื่ออยู่ไปอยู่ไปเนี่ยเจ้าหน้าที่ชาวบ้านไม่กล้าทำกินแต่มีคนมาไถบปลุกลุกไถแต่ไม่ถูกจับเนี่ยนะครับชาวบ้านจะเริ่มร้องเรียนว่าไหนบอกว่าเป็นที่ป่าแล้วเวลาตันคนอื่นมาทําไม่เห็นจับแต่วเวลาตัวเองล่าจระรอนมาทําจับนี่ครับเราต้องลงไปดูตรงนี้ซึ่งพื้นที่ต่างๆเราเนี่ยผมยังไม่สามารถที่จะ,ะยืนยันได้ว่ามีมากน้อยแต่ว่าจากผลการปฏบบิ่านมาเนี่ยในปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยที่หน่วยงานของกมนอร่วมกับเจ้าหน้าที่ นะครับที่ผลึกกาลังการทํางานเนี่ยเราก็ตรวจยืดได้อ่อเป็นจานวนตั้งแต่พันอ่าประมาณเกือบพันไรแล้วก็พันกว่าไรขึ้นไปรวมๆแล้วในแต่ละปีนะครับแต่ถ้าถ้าให้ผมประเมินนะครับว่าพื้นที่ที่สูญเสียแล้วจริงๆเนี่ยผมคาดว่าหลายพันไรนะครับสีเสียไปแล้วเพราะผมเคยถามแล้วว่าปัจจุบันเนี่ยปัญหาที่เรารักษาพื้นที่ป่าไม้ไม่ได้เนี่ยเราพูดคุยในวงเสวนาชาวบ้านาต่างๆเนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ตอนนี้ปัญหาอยู่ที่เขตเขตป่าไม้จริงๆเนี่ยนะครับเขตพื้นที่ป่าสงวนอุทยานตรงนี้จริงๆมันอยู่ตรงไหนชาวบ้านไม่ทราบนะและ้วถ้าถามเจ้าหน้าที่ละ่ะเจ้าหน้าที่ก็จะเอาแผนที่มากางให้ดูอะ,อ,ะอยู่ในแผนที่นะมนอะนนือเส้นเ,นเส้นนี้คือเส้นเขตสยามเส้นนี้คือเส้นป่าไม้แต่ไปดูในพื้นที่จริงมันไม่ใช่นะครับปัจจุบันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดจนกระทั่ง เราเองก็ไม่สามารถทราบไปว่าตรงนี้มันเสียหายไปเท่าไหร่ถูกยึดไปแล้วเท่าไหร่ถูกบุกรุกเท่าไหร่ผมพูดตรงๆว่าถึงบางครั้งเนี่ยถามเจ้าหน้าที่ป่าไม้เองเนี่ยเมื่อเราออกไปตรวจสอบกับชาวบ้านแล้วเนี่ยบางทีเจ้าหน้าที่ก็ยังตอบไม่ได้ว่าพื้นที่ที่ดูแลนั้นอ่ะมันเหลือเท่าไหร่นะครับแนวนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับเนี่นะครับที่เป็นปัญหาหลักผมขออนุญาตนะครับเรียนเสนออย่างนี้ว่าครับ ถ้าเราจะแก้ปัญหาป่าไม้ในปัจจุบันเนี่ยเรารู้ว่าปัจจัยมันมากมายนะครับ,รบการเพิ่มประชากรการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆความเจริญเทคโนโลยีเครื่องไม้เครื่องมือที่ตัดบุกลุกทาลายได้เร็วแล้วการเก็งกาไรที่ดินนะครับการเกษตรที่ต้องการผลผลิตเพิ่มเนี่ยทาให้บุกลุก,กอันนี้ถ้าแก้กันเนี่ยก็เป็นวงกินหางหลายระบบผมเห็นแล้วตั้งนานแล้วทาไม่ได้แตห่หลายหลาคนมองว่า ขอเสนอทำสองอย่างนี้ก่อนได้ไหมที่มันง่ายเร็วและส่งผลกระทบน้อยที่สุดคือประการแรกขอให้ร่างกฎหมายเลยว่าให้มีการเปิดเผยการถือครองที่ดินทั้งประเทศเปิดเผยการถือครองที่ดินครับครับ,รบเพราะรจะทำให้เกษตรกร,ร,กรที่มีที่อยู่ในมือหรือที่ดินที่รัฐจากสัรจากรัฐเพื่อการ,กรเกษตรเนี่ยได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีที่อยู่ตรงนั้นแล้วถ้าหากว่าถ้าไม่ใช่เกษตรกร,ร,กรมาถือครองก็น่าจะต้องถูกตรวจสอบ นะแล้วจะป้องกันไม่ให้มีการมาแอบอ้างใช้สิทธิเกษตรกรครอบครองหรือมีการบุกรุกเพิ่มนะเพราะว่าเมื่อเปิดเผยแล้วเนี่ยจะทําให้การบุกรุกเพิ่มการครอบคร,บครบองเพิ่มหรือใช้ที่ดินติดประเทเนี่ยทำได้ลำบ,บากครับอันนี้จะกระทบน้อยที่สุดผมคิดว่าผมก็เห็นด้วยนะว่ามันทําง่ายที่สุดครับอีกประการหนึง่งที่เร่งด่วนที่สุดเลยคือจัดทําแนวเขตป่ตาไม้ ทำจริงๆนะครับเขตป่าสงวนเขตอุทยานทำให้ชัดเจนและปัจจุบันอย่าได้จะบอกว่าเขตเรามีนะครับอยู่ในแผนที่นี่ครับลากเส้นนี้เส้นนี้สีนี้สีนี้เป็นของป่าเป็นของสปปเป็นของอุทยานจริงๆแล้วปัจจุบันมันไม่ใช่นะครับไปดูแล้วแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยมันไม่มีความชัดเจนเลยลาดตะอรตรงนี้เคยทํากินได้ตรงนี้ทําไม่ได้พอมีคนอื่นมาตามบ้างลาดตะอรก็ทําตามครับอ่ามันก็แก้ไม่ได้เพราะไม่มีแนวเขตชัดเจน แล้วตรงนี้เนี่ยเมื่อไม่มีแนวเขตแล้วถามว่าพื้นที่ที่เราเคยตรวจยึดที่เป็นป่าแล้วปัจจุบันเราก็ไม่รู้ว่ามันยังกลับคืนือเป่าบางที่ยึดแล้วไม่เข้าไปดูไม่มีเขตไม่มีแนวก็เขาก็กลับมาทำอีกมายึดอีกนะแล้วพื้นที่ใดเนี่ยบางที่ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยก็จะมีการเนี่ยแหละครับออกเอกสารสิธินพับซ้อนขึ้นมานะครับข้อคอข้อคอาเพิ่มเติมขึ้นมาได้ครับ การจัดทําแนวเขตเนี่ยต้องเร่งด่วนครับมอบหมายไปเลยครับหน่วยงานไหนเป็นหน่วยงานหลักที่ทํานะครับแล้วกําหนดเลยว่าจะต้องทําพื้นที่ไหนก่อนกําหนดเวลาให้เลยต้องเสร็จเมื่อไหร่ใช้งบประมาณเท่าไหร่แล้วหน่วยงานใดจะต้องรับผิดชอบบ้างต้องทําอย่างนี้เร่งด่วนนะครับ,รบนะป่าทุกป่าเนี่ยต้องทานะเท่าที่จะต้องทําได้รฎรเนี่ยเขาอยากนะครับอยากร่วมมือมากในเรื่องอย่างนี้แต่ว่าเขาไม่มีอํานาจไม่มีหน้าที่ได้จะยืนดูตาติดๆิม บางทีเนี่ยเขาเข้าไปจะไปกัรเขตป่านะครับจะไปสร้างท่านก็คงเคยเห็นแล้วหรือบางทีผมทร่าวว่าท่านอาจารย์นะฮะเนี่ยก็เคยบางทีน้ำราชดอนใช่ไหมครับอ่กลุ่มพลังมวลชนไปปกป้องพื้นป่ากลายเป็นว่าผิดเลยครับไปบุกรุกไปอะไรบุกรุกที่ครอบครองของคนอื่นนะที่ที่มีกรรมสิทธิ์เพราะป่านั้นถูกครอบครองโดยผู้ที่มีอะไรเป็นขบวนการต่างๆแล้วมีอ้างว่ามีเอกสารจิตนะก็คือมี มีสิทธิิเลยนะก็กลายเป็นว่าเราไปบุกลุกเขาแทนที่ว่าเราจะรักษาป่านะกลายเป็นคนผิดไปน,นะครับราเอนหลายคนเขาก็ท้อแท้แต่ใจจริงเนี่ยเขาอยากร่วมมือแต่ไม่มีดาบอันนี้คนมีดาบอยู่ข้างบนเนี่ยแม่ทัพนายกองทั้งหลายเนี่ยก็ต้องลงมาดูนะครับถือดาบลงมาเอาอาญาติดลงมามานําพาบ้านครับอ่านำไพ่คนทั้งหลายเนี่ยเข้าไปยึดดูพื้นที่ตรวจสอบ,บและรักษาครับแล้วปล่อยให้ชาวบ้านอย่างเดียวมันลำบากนะครับบางที กลายเป็นจำเลยไปด้วยจานะครับผมอยากฝากสองข้อเนี่ยครับเร่งด่วนที่สุดนะครับครับยังไงต้องขอบพระคุณท่านมากนะครับที่ได้เสียสละเวลาเล่าเรื่องให้พี่น้องฟังกฎหมายเรื่องการเปิดเปิดเผยการถือครองที่ดินกับแนวเขตที่ชัดเจนต้องทําอย่างเร่งด่วนใช่ไหมครับครับครับขอบพระคุณท่านมากนะครับครับครับขอบคุณนะครับครับก็เป็นเป็นแนวที่มองเห็นอย่างน้อย3ามเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเจ้าหน้าที่ที่ต้องบังคับใช้กฎหมายเนี่ย มันมีกระบวนการบางอย่างทําให้การดาเนินการไม่ชัดเจนในเรื่องการบังคับใช้แล้วก็โยงไปถึงเรื่องกฎหมายที่ยังไม่รู้นนว่าใครมันไม่ไมชนใชนการบังคับใช้มันเป็นการใช้อำน,นาจช่วยเหลือผู้กระทําความผิดไม่ให้ต้องรับโทษนะซึ่งเป็นการผิดกฎหมายอาญานะที่มีโทษร้ายแรงด้วยเมื่อเป็นอย่างนี้ผมเชื่อว่าผู้บัญชาการตํารวจแห่งชาติก็ดีทางกรมนในส่วนกลางก็ดีเนี่ยก็ควรจะเข้าไปช่วยดูแลคตอนนี้อย่าว่าแต่ประชาชนราษฎรร้องนะ นี่ข้าราชการผู้ใหญ่นะในระดับจังหวัดเนี่ยลองผู้ว่าราชการจังหวัดระดับกรรมาจังหวัดลองแล้วนะมันแสดงว่ากําลังไป,ไปเผชิญหน้ากับอํานาจเถื่อนที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนลองนึกดูเพราะฉะนั้นบ้านเมืองจะเป็นอย่างนี้ได้ยังไงที่ก่อนจะจบให้พี่น้องแสดงข้อคิดความเห็นมผมได้รับข้อมูลยืนยันมานะจากผู้เกี่ยวข้องว่าวันนี้ความเป็นไปในสำนักง,งานตํารวจแห่งชาติเนี่ย การเมืองมันไปถึงการกำหนดตัวระดับสารวัตรแล้วคือลงลึกถึงรากย้านะนรับครับ,รบแต่รัฐบาลปัจจุบันเมื่อเทียบกับรัฐบาลก่อนหน้านี้เนี่ยมันต่างกันที่ว่าไม่ต้องจ่ายค่าตำแหน่งบางรัฐบาลมันเอาเงินทุกตำแหน่งครับจา<ต>่ายเป็นค่าตำแหน่งรายทางอาจจะไม่เอาเงินปัจจุบันบไม่ไม่เอาเงินฟังเหมือนดีว่าเ,เาจตนา ก็คือว่าทุกคนที่รับการแต่งตั้งที่จะดํารงตําแหน่งต้องมาถูกจิ้มกล้องครับว่ามึงเป็นหนี้บุญคุณกูต่อไปนี้กูสั่งมึงทําอะไรสมุรสมนุนอะไรต้องตามที่กูสั่งนั่นคือสามารถที่จะบอกให้ผลการสอบสวนออกซ้ายได้ออกขวาได้ตามที่กําหนดเพราะเป็นหนี้บุญคุณใช่ครับอันนี้มันเป็นสัญญาณที่ว่าคือแปรบ,บ้านเมืองกําลังพังทลายหมดทั้งประเทศครับ มันก็ดีมั้จะได้พังให้หมดมันได้สร้างใหม่ง่ายหน่อยเจอถ้าพังไปเลยแล้วแก้ไขทไํทใหม่ทใหม่อาจจะง่ายาากายว่าไปปรับปรุงวันวันนี้รปรากฏการณ์ที่เรามองว่าสร้างรัฐตํารวจคือเอาตํารวจยศในพลไปอยู่ในราชการนุราชการนี่องค์กรอ,อ,อิสระไปแต่เขาไม่ได้เคลื่อนอย่างนั้นเขาเคลื่อนหรือขนาดว่าระดับสารวัตรนี่รายงานตรงครับว่าได้เป็นสารวัตรตรงนี้ตรงนี้เพราะเป็นหนี้บุญคุณกูนะไม่ต้องจ่ายแต่กูสั่งอะไรมันต้องทํา คือวันนี้รัฐตำรวจในี่ขยายวงมากนะเอราะว่าเลือกตั้งกรทมตอนนี้ประธานกรรมาการเลือกตั้งกรุงเทพใครครู้ไหมอย่าบอกเป็นใครเลยก็เป็นอะไรเป็นตำรวจอะไรอะไรก็ต้องตำรวจวันนี้รเราไปสมัครตำรวจกันบ้างไหมเนี่ยมีลูกวิเต่าก็ต้องไปเรียนตำรวจแล้วเนี่ยครับงั้นอย่างก,กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเข้าไปถึงกรณีที่ว่ากระทาผิดแล้วหลักฐานชัดเจนคนที่เป็นระดับผู้ใหญ่ก็ออกตัวแสดงตัวให้ทําหน้าที่สุดท้ายก็ยังช่วยคนผิดเนี่ย เวลานี้น่าเป็นห่วงมากคือไอการเกงอกเกงใจกันของเครื่องแบบที่ต่างสีกันแล้วมันไม่เหมือนอดีตแล้วครับส่วนที่ไม่เกงใจเหมือนเดิมอย่างไงนี่ก็หลายเหตุที่จะต้องมาดันอย่างกรณีเมื่อกี้เนี่ยฟังฟังเสียงนี่เป็นทหารใช่ไหมใช่ครับเนี่ยทหารร้องแล้วอ่าท่านพระเดกโอราครับครับแล้วบ้านเมืองมันน่าอเนจนาจะียเนี่ยขนาดที่สถานการณ์วันนี้ สภาพป่าไม้วันนี้เนี่ยก็เหมือนเขตแดนไทยเลยไม่รู้เขตป่าอยู่ไหนนะวันนี้แบบเดียวกันเลยกับภายใต้เขตป่าไม่อยู่ไหนก็จะมีเอกชนเปิดตัวมาเฮ้ยกูมีนอสสามกูมีโฉนดกูมีอะไรแล้วก็ลุยป่าเลยยังเป็นดินแดนของประเทศไทยคงหลือว่าเป็นดินแดนเป็นพื้นที่ของรัฐหรือพื้นที่ที่ของเ,เอกชนผิดกับชายแดนนะชายแดนเป็นของประเทศอื่นนะ ทีนี้หลายท่านพออยู่ในปัญหาท่านก็จะเห็นแนวทางว่าถ้าแก้ปัญหาโดยการออกกฎหมายเปิดเผยผู้ถือสิทธิ์ที่ดินผมว่าการได้เลิกอย่าไปพูดถึงปัญหานั้นเลยถ้าอำนาจรัฐยังเป็นของนักการเมืองแต่งแบบนี้นะพูดไปเสียเวลาเปล่าถ้าลองปัญาวันนี้ระเว่าออกกฎหมายรักษาอะไรวัญหาวันนี้คนไทยทั้งประเทศจะยอมไม่สภาพอย่างนี้เป็นอยู่อย่างนี้ต่อไปหรือว่าจะเปลี่ยนมันออกไปพูดหรือประเด็นเดียวเท่านั้นแหละประเด็นนี้พอเพราะฉะนั้นอำนาจถ้ายังไม่เป็นของประชาชนผู้นํา ประเทศที่ยัง,งไม่ทั้งตัวแทนทหารยัรยงร้องเลยอ่ะครับแล้วพี่น้องประชาชนจะไปพึ่งฟ้าพึ่งดินที่ไหนครับแล้วจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยครับที่ที่เป็นประเด็นมากเวลานีน่ทหารมาร้องกับประชาชนร้องกับสื่อแล้วนะเนี่ยต้องเตะนักการเมืองออกจากกำน,นาจก่อนอะด้วยวิธีถ้าค,คุณจะไปบอกว่าออกกฎหมายคุณก็ไปให้นักการเมืองตัวดียกยกมือคุณมันจะยกให้หรือครับก็มันทําเองทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนชุดหรือการใช้วิธีการ เปลี่ยนอำนาจเนี่ยจริงเป็นหน้าที่ที่คนไทยต้องออกแบบใช่ไหมครับหาวิธีการว่าทำยังไงเมื่อสักครู่นะครับแทนที่จะมาเสียเวลาไปเรียกร้องให้ออกกฎหมายนะครับท่านผนึกกาลังในหน่วยงานของท่านนี่แหละมาร่วมกันเห็นปัญหาชาติกันให้พร้อมๆกันแล้วก็แก้ปัญหาชาติให้มันตรงเป้าเข้าจุดดีกว่าจะเหมือนกับที่ท่านใชยว่าใช้คําว่าแต่ละกลุ่มที่รวมรวมกันไว้เนี่ยว่าเมื่อเปลี่ยนตัวบนข้างล่างมันก็จะผมเรียกเป็นกลุ่มมลภาวะเนี่ย ทาร,าราสันแนวร่วมแต่อันหนึ่งที่ผมเห็นด้วยอันหนึ่งนะจารชัยวัฒน์คือว่าถ้ามีกรณีอย่างนี้ผมคิดว่าแถานี้นี้น่าจะเปิดโอกาสให้มีการนําความจริงมาเปิดเผยครับ <ๆ S 1> มันจะได้รู้กันว่าความเดือดร้อนความอายุติธรรมเนี่ยเป็นไปถึงไหนแล้วบ้านเมืองนะเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นคือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ต้องได้รับการแก้ไขให้ตรงกับปัญหาและอิงกับผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นเรื่องสําคัญแต่ตัวท่านเองจะเป็นจุดสําคัญที่จะเริ่มต้นว่า เราจะเข้าใจสิทธิและหน้าที่ในการทำหน้าที่และช่วยการเปลี่ยนแปลงอำนาจประเทศอย่างไร